ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ประตูปิดลำน้ำยมบ้านหาดสะพานจันทร์ตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเพื่อตรวจเยี่ยมและรับฟังการบริหารจัดการน้ำจากกรมชลประทานและรับทราบปัญหาอุปสรรคในการแก้ไขปัญหาเรื่องมวลน้ำเนื่องจากปีนี้มวลน้ำยมที่มาจากจังหวัดแพร่มีปริมาณมากกำลังเดินทางมาถึงจังหวัดสุโขทัย โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนายอำเภอสวรรคโลกเจ้าหน้าที่ชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม ทางด้านตัวแทนชาวบ้านบอกว่าการปล่อยน้ำที่คลองหกบาทหรือการกักเก็บน้ำเกินกว่าพื้นที่ทำผนังกั้นน้ำจะรับปริมาณน้ำมากและความสูงของน้ำทำให้ผนังกั้นน้ำแตกและมวลน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนไร่นาทำความเสียหายต่อประชาชนในพื้นที่ ทางนี้ร้อยเอกธรรมนัสได้ทางกรมชลประทานแก้ไขการบริหารจัดการเปิดปิดน้ำและการปล่อยน้ำให้เป็นไปตามกฎกติกาที่วางไว้ อันหนึ่งถ้ามวลน้ำซึ่งทยอยมาจากจังหวัดแพร่เป็นจำนวนมากถึงขั้นวิกฤตทางหน่วยงานต้องรับผิดชอบที่ต้องประสานกับทางหัวหน้าส่วนงานรวมถึงผู้นำชุมชนได้แจ้งบอกกล่าวกับประชาชนได้เข้าใจด้วย ทั้งนี้มวลน้ำแม่ยมก็ยังไหลมาเติมที่ประตูเปิดปิดน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ที่มีปริมาณมากขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งยังมีฝนตกอยู่ตลอดเกือบทั้งวันแต่ปริมาณน้ำไม่มากนักบริเวณเหนือประตู ทางนี้ทางเจ้าหน้าที่ชลประทานและทางจังหวัดสุโขทัยได้เฝ้าระวังสังเกตการมวลน้ำที่มาจากจังหวัดแพร่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเข้าแก้ไขปัญหาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงที กิติพรดวงจันทร์รายงาน สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพะเยายังไม่คลี่คลายน้ำยังท่วมขังบ้านเรือนของชาวบ้านชุมชนรอบชายกวานพะเยา โดยเฉพาะในชุมชนบ้านร่องไห่และชุมชนสันป่าถ่อนอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาซึ่งมีน้ำท่วมขังนานกว่าหนึ่งอาทิตย์แล้ว สูงกว่าสองเมตรต้องใช้เรือและถังปูนในการสัญจร แต่บางจุดยังขาดการดูแล เข้าไปไม่ถึง โดยทางสมาคมกู้ภัยกลางพิทักษ์ชีพและมูลนิธิสยามรวมใจพะเยาจึงช่วยกันทำครัวกู้ภัยทำ ห้าร้อยกล่อง ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบและไม่สามารถออกมาจากบ้านได้ โดยนายวัยวุฒิโภชนาอายุ หกสิบสอง ปีชาวบ้านบ้านร่องไห่ตำบลแม่ใสบอกว่า ในซอยของตนเองมีประมาณสิบหลังคาเรือนน้ำท่วมมานานกว่าหนึ่งอาทิตย์และสูงกว่าสองเมตรซึ่งตนเองจะเป็นอาสานำเรือออกมาซื้ออาหารให้กับเพื่อนบ้าน โดยตั้งแต่น้ำท่วมมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนไปดูแลแม้แต่ผู้นำชุมชนก็ยังไม่เข้าไปดูแล ซึ่งในซอยยังมีผู้ป่วยติดเตียงคนตาบอดและเด็กเล็ก ตั้งแต่น้ำท่วมมาขาดการเหลียวแลเรียกได้ว่าเป็นซอยที่ถูกลืม โดยในวันนี้มีทางกู้ภัยมาช่วยเหลือจึงดีใจมากและอยากขอบคุณกู้ภัยทุกคนที่มาช่วยเหลือและไม่ทิ้งกัน ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน นายประมวลอายุ หกสิบสี่ ปีเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.บ้านไร่ว่าได้ทำแผงลอตเตอรี่หายไปจำนวนประมาณห้าร้อยใบเป็นเงินจำนวนกว่า สี่หมื่น กว่าบาทบริเวณวัดแห่งหนึ่งในตำบลบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี โดยนายประมวลพาตำรวจไปดูสถานที่เกิดเหตุเพื่อจำลองเหตุการณ์ ซึ่งนายประมวลยืนยันว่าลืมลอตเตอรี่ไว้ภายในวัดแห่งนี้ ตำรวจจึงให้นึกดูดีๆจนกระทั่งนายประมวลได้พาย้อนลงไปร้านขายของชำแห่งหนึ่งในตำบลเจ้าวัดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเนื่องจากไปขายให้กับแม่ค้าที่นี่ และปรากฏว่าลืมไว้จริงๆโดยแม่ค้าเป็นผู้เก็บแผงลอตเตอรี่ไว้ให้เป็นอย่างดี ด้านนางวรนันท์อายุ ห้าสิบสี่ ปีแม่ค้าบอกว่านายประมวลได้มาขายลอตเตอรี่ให้กับตนจากนั้นนายประมวลที่ไปวางไว้แล้วก็ลืมแผงไว้จากนั้นก็ขับรถจักรยานยนต์ออกไปโดยไม่ได้นำแผงลอตเตอรี่กลับไปด้วย ตนจึงเก็บรักษาไว้ให้กระทั่งตำรวจพร้อมกับพ่อค้าลอตเตอรี่มาติดต่อนำกลับคืน คาดว่านายประมวลน่าจะขี้ลืมและสับสนจนไปแจ้งความกับตำรวจดังกล่าว สำเนาทองศรีรายงาน ร้อยเอกศิริศักดิ์มาดีกุลวัย ห้าสิบ ปี ซึ่งเป็นอดีตนายทหารที่เลือกชีวิตหลังลาออกจากราชการปรับบริเวณหน้าบ้านเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเปรี้ยวปากเรือทองกองเล้ง กลายเป็นร้านลับๆอยู่ภายในซอย ยี่สิบห้า ตำบลทุ่งยาง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ได้รับความสนใจจากลูกค้าไม่เพียงรูปแบบการตกแต่งร้านที่ผสมผสานระหว่างเรือนไม้เก่ากับต้นไม้นานาพันธุ์ ภายในร้านยังปลอดโปร่งสะอาดน่านั่ง โดยร้อยเอกศิริศักดิ์เจ้าของร้านทำหน้าที่พ่อครัวมือระบิงอยู่กับการจัดทำออเดอร์กับลูกค้าที่มานั่งรอในร้านรวมถึงไรเดอร์ที่มารอ โดยมีภรรยาเป็นผู้รับออเดอร์และเป็นผู้เสิร์ฟให้กับลูกค้า โดยร้อยเอกศิริศักดิ์บอกว่าหลังจากลาออกจากราชการก็ได้มาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วมีผลตอบรับที่น่าพอใจ โดยปรับพื้นที่หน้าบ้านเปิดเป็นร้านแนววินเทจที่ตัวเองชื่นชอบและสะสมไว้ ขับกล่อมด้วยเพลงฮิตในยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ จัดได้ว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองคาเฟ่ก็ได้เช่นกันเพราะมีมุมให้ได้ถ่ายรูปมากมายเน้นแนวของเก่า สำหรับผู้ปกครองที่มีเด็กๆมาด้วยทางร้านก็จะมีมุมของเล่นและการ์ตูนให้เด็ก ด้านรสชาติของก๋วยเตี๋ยวซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเครื่องตุ๋นยาสมุนไพรจีนจัดเต็มแบบครบเครื่องมีทั้งต้มยำต้มจืดที่กลมกล่อมเข้มข้นกลิ่นหอมวิธีการลวกเส้นให้นุ่มพอดีลวกผักให้สุกแต่พอกรอบก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นสูตรที่ตนคิดค้นเองโดยใช้วัตถุดิบที่ได้รับการคัดสรรเป็นอย่างดี ราคาเริ่มต้นผู้ใหญ่ชามละ สี่สิบ บาทหากสั่งของเด็กจะขายชามละ ยี่สิบห้า บาท นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นหมักหมูสดต้มยำมะนาวสดในสวนก็ยังมีหมูสะเต๊ะเตาถ่านนุ่มและหอมยำกากหมูรสจัดจ้านลวกจิ้มหมูและเนื้อเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเฉพาะของทางร้าน และมีข้าวผัดกะเพราส้มตำเฉาก๊วยเครื่องดื่มเย็นชัดเจนเด็ก ยี่สิบห้า บาทธรรมดา สามสิบห้า บาทพิเศษ สี่สิบ บาทและ ห้าสิบ บาทคนท้องทานฟรี สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเปรี้ยวปากเรือทองหรือร้านก๋วยเตี๋ยวผู้กองเล้งเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิการ้านจะหยุดทุกวันพุธของสัปดาห์ผู้สนใจสามารถไปอุดหนุนกันได้ นักข่าวคาระดำรายงาน